بسم الله الرحمن الرحيم.
เข็มทิศชีวิตกับข้อคิดอัลกุรอาน วันนี้เราจะนำเสนอโองการหนึ่งที่อยู่ในสุเราะห์อันอินชิกอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงสภาพของมนุษย์ที่พวกเขาเหล่านั้นเพียรพยายามที่จะกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาก็จะพบกับสิ่งที่เขาปรารถนา อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อันอินชิกอกอายะห์ที่6บอกว่ายาอัยยูฮันอินซานอินนะกะกาดิฮุนอิลาร็อบบิกะกัดฮัมฟะมุลากี อัลลอฮฺได้กล่าวในอายะห์นี้บอกว่าโอ้มนุษย์เอ๋ย แท้จริงเจ้านั้นจะต้องภาคเพียรไปสู่พระเจ้าของเจ้าอย่างทรหดอดทน และเจ้าก็จะพบกับพระองค์ อะไรคือความหมายในอายะห์นี้พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องให้มนุษย์นั้น ภาคเพียร ไปสู่อัลลอฮฺ โดยการที่อะไรครับที่เขานั้นกระทำคุณงามความดีแล้วเขาก็จะพบ กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เขาทำฉะนั้นถ้าเราทำความดีเราก็จะพบความดีณที่อัลลอฮ์ถ้าเราทำความชั่วเราก็จะพบความชั่วที่เราทำณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เราทำอะไรก็ตามพี่น้องครับเราก็จะพบในสิ่งนั้น หะดีษบทหนึ่งจากท่านญาบิร กอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากอละญิบรีล ญิบรีลเนี่ยได้มาหาท่านนบีและก็บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายามุฮัมมัด อิชมาชิตะฟะอินนะกะมัยยิต ญิบรีลกล่าวคำสั่งเสียกับท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มุฮัมมัด หากว่าเจ้าปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่อย่างไรอยากจะใช้ชีวิตอย่างไร ก็จงใช้ไปเลยตามที่ตัวเองปรารถนาฟะอินนะกะมัยยิตแท้จริงแล้วเจ้านั้นจะต้องตาย วะฮบิบมันชิตะฟะอินนะกะมุฟาริกุ อยากจะรักใครชอบใคร ก็จงรักไปเลยฟะอินนะกะมุฟาริกุ แต่เจ้านั้นจะต้องจากเขาไปจะต้องทิ้งเขาไป วะมัลมาชิตะฟะอินนะกะมุลากีและคำสั่งเสียสุดท้ายญิบรีลบอกว่ามุฮัมมัด หากว่าเจ้าจะทำอะไรปรารถนาจะทำความดีความชั่วก็ทำไปเลย ฟะอินนะกะมุลากี และสิ่งที่เจ้าทำนั้นจะต้องพบเจอในวันกิยามะห์ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์สิ่งใดก็ตามที่เราทำไม่ว่าจะเป็นความดีความชั่ว เราก็จะถูกพบณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครที่กระทำคุณงามความดีเขาก็จะได้รับบัญชีมือขวาเหมือนดังที่อัลลอฮฺบอกว่าฟะอัมมามันอูติยะกิตาบะฮูบิยะมีนิ ส่วนผู้ที่ถูกบันทึกยื่นให้เขาทางด้านขวานี่คือคนที่ได้รับความสำเร็จวะอัมมามันอูติยะกิตาบะฮูวะรออะซะฮริ คนที่ถูกยื่นบันทึกของเขาจากทางด้านหลัง นี่แหละครับบุคคลที่จะได้รับความหายนะในวันนั้นฉะนั้นพี่น้องครับเราจงภาคเพียรไปสู่อัลลอฮ์ด้วยความอดทนในการทำคุณงามความดีแล้วเราก็จะพบชีวิตที่ผาสุกในวันอาคิเราะห์ในวันที่เรานั้นจะได้เข้าสู่สวนสวรรค์อันบรมสุขของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา